โอ้ยน่ารักไม่เปลี่ยนเดินเคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ เข้มมุก มาแล้วมาแล้วเข้มหัสวีร์มาแล้วน่ารักเสมอ เปิดโพสต์อวยพรวันเกิด My Friend มุกดานรินทร์รักษ์ต้องบอกว่าน่ารักมายาวนานมากๆจริงๆสำหรับคู่นี้มิตรภาพที่ดี มีให้กันเสมอๆสำหรับคู่จิ้นสุดฮอต บัดดี้คู่ขวัญ ถึงแม้จะอิสระทั้งคู่ แต่ก็ยังโคจรมาเล่นซีรีส์ด้วยกัน คือน่ารักสุดๆสำหรับพระเอกหล่อ เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล และนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ ซึ่งล่าสุดวันนี้ 26 กรกฎาคม 2568 ซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของมุกดานรินทร์รักษ์ครบรอบ 29 ปีเต็มแล้ว เข้มก็ไม่พลาดที่จะอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้มุกดา เรียกว่าอวยพรกันมาทุกปีเลยทีเดียว ปีนี้ก็เช่นกัน เข้มหัสวีร์เปิดภาพเคียงข้างกับมุกดานรินทร์รักษ์เดินด้วยกัน พร้อมภาพต่อมา เรียกว่าแกงสุดๆ แต่ก็น่ารักไม่ไหว ลงแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday my friend เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวท่ามกลางแฟนคลับ ต่างร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้มุกดานรินทร์รักษ์กันเนืองแน่น เลยทีเดียวละค่ะ ขอ birthday มุกดาคนสวยด้วยนะคะ ขอให้รวยๆ ปังๆ เจอแต่ผู้คนน่ารักมีความสุขมากๆค่ะ อ๋อ 29 กรกฎาคมนี้ ทางคู่มีงานบวงสรวงซีรีส์ด้วยนะคะ